ท่ามกลางเสียงรถและกลิ่นขยะเด็กชายคนหนึ่งกำลังเข็นรถที่หนักกว่าแรงตัวเอง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า สิ่งที่เขาทำในวันนั้นจะทำให้มหาเศรษฐีต้องคุกเข่ากลางถนนด้วยน้ำตาในตา เพราะเหตุผลที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงล้อรถขยะเก่าดังเอียดอาด เด็กชายตัวเล็กในเสื้อขาดวิ่นกำลังเข็นมันไปตามถนนร้อนระอุ เหงื่อไหลอาบแก้มเขายกแขนเสื้อเช็ดเบาๆ ในรถมีน้องสาวตัวน้อยนอนหลับอยู่บนกองกระดาษเก่า เสียงเครื่องยนต์ของรถหรูแล่นผ่านมาอย่างรวดเร็ว กลิ่นควันไอเสียคลุ้งในอากาศ เด็กชายหลบไปข้างทาง หัวใจเต้นแรงแต่ยังไม่หยุดเข็น เสียงท้องร้องดังเบาๆจากน้องสาว เขาก้มลงมองเห็นใบหน้าเล็กๆซีดเซียว เดี๋ยวพี่จะหาน้ำให้นะเขาพึมพำ สายตากวาดมองหาขวดเปล่าที่พอจะแลกเงินได้ ข้างถนนเต็มไปด้วยขยะชื้นและกลิ่นเหม็นเน่า แมลงวันบินวนอยู่รอบๆ เด็กชายไม่สนใจเขาก้มลงเก็บขวดหนึ่ง แล้วอีกขวดแล้วอีกขวด รถยนต์คันหนึ่งหยุดนิ่งไม่ไกล ชายในสูทราคาแพงลงมาจากรถ เขามองภาพเด็กชายที่กำลังเข็นรถขยะผ่านไปอย่างช้าๆ ดวงตาของเขาสั่นไหว เด็กชายหันมามองแววตาใสแต่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า มือเล็กๆกำแน่นราวกับจะบอกว่าผมไม่ยอมแพ้ เสียงลมหอบของเด็กดังขึ้นขณะเข็นรถผ่านหน้าชายคนนั้น ล้อรถกระแทกหลุมดังโป๊ก น้องสาวสะดุ้งตื่นร้องไห้เบาๆ เด็กชายรีบหยุดเขาก้มปลอบน้อง เสียงสะอื้นผสานกับเสียงรถที่วิ่งผ่านไม่หยุด ฝุ่นปลิวเข้าตาทำให้เด็กชายหลับตาแน่น เมื่อเขาลืมตาอีกครั้งชายในสูทยังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขามองมาโดยไม่พูดอะไร มือของเขาค่อยๆยกขึ้นเปิดกระเป๋าสตางค์ แต่ก่อนจะได้พูดอะไรเด็กชายพูดขึ้นเบาๆ ไม่ต้องครับผมแค่จะเก็บของไปขายเอง เสียงนั้นแผ่วแต่ชัด ชายในสูทนิ่งนั้นเหมือนถูกบางอย่างแทงลึกเข้าในใจ สายตาของเด็กชายเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีที่ไม่อาจซื้อได้ เสียงลมหวิวพัดผ่านใบไม้ข้างทาง ความเงียบเข้าปกคลุม และในวินาทีนั้นชายผู้มั่งคั่งก็ย่อตัวลง เขาคุกเข่ากลางถนนตรงหน้าเด็กชายคนนั้น เด็กชายยืนนิ่งตกใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมคนแต่งตัวดีถึงทำแบบนั้น เขามองชายคนนั้นอย่างระมัดระวัง ลมพัดกลิ่นขยะและฝุ่นลอยวนรอบตัวทั้งคู่ แสงแดดยามบ่ายตกกระทบเงาของพวกเขาบนถนนราว เสียงเครื่องยนต์ของรถที่วิ่งผ่านกลบความเงียบ แต่ไม่มีสิ่งใดกลบความสั่นในใจของชายคนนั้นได้ มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะพูดด้วยเสียงแผ่ว ขอโทษนะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและตกใจ เด็กชายกระพริบตาเขาไม่รู้จะตอบยังไง น้องสาวบนรถขยับตัวน้ำตายังค้างอยู่ที่ขอบตา ชายในสูทหันไปมองเด็กหญิงเล็กๆ เสื้อของเธอสกปรกมีรอยขาดตรงแขน แต่รอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอกลับบริสุทธิ์ที่สุดที่เขาเคยเห็น หัวใจของเขาหนักอึ้งราวกับแบกบางอย่างไว้ พ่อแม่ของหนูอยู่ที่ไหน เขาถามเบาๆ เด็กชายหลบตา เสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบา แม่ไม่อยู่แล้วครับ พ่อก็ออกไปหางานแล้วไม่กลับมา คำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจชายในสูท เขาก้มหน้าลงอีกครั้ง ฝุ่นจากถนนเกาะบนเข่ากางเกงราคาแพง แต่เขาไม่สนใจเลย แล้วหนูเรียนหนังสือไหม เขาถามต่อ เด็กชายส่ายหัว ไม่มีเงินครับต้องเก็บของขายก่อนถึงจะได้กิน น้ำเสียงของเขาราบเรียบเหมือนพูดเรื่องปกติในชีวิต เสียงนกบินผ่านเหนือศีรษะ เงาของปีกทอดผ่านร่างเล็กๆ ชายในสูทเงยหน้ามองฟ้าเหมือนพยายามกลั้นบางอย่าง แววตาเริ่มแดงเรื่อ เขาเปิดกระเป๋าเงินออกมาอีกครั้ง หยิบธนบัตรหลายใบแล้วยื่นให้ แต่เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว ไม่เอาครับผมทำได้เอง น้ำเสียงนั้นมั่นคง เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีที่แม้ผู้ใหญ่หลายคนก็ไม่มี ชายในสูทนิ่งไปเขามองเด็กตรงหน้าเหมือนเห็นตัวเองในอดีต อดีตที่เขาเคยจนเคยลำบากแต่พยายามลืมมันไป หนูชื่ออะไร เขาถามเบาๆ ผมชื่อก้าวนี่น้องผมชื่อขิมครับ เด็กชายตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย มือยังจับคันรถขยะไว้แน่นเหมือนกลัวจะถูกแย่งไป ก้าวชายในสูททวนชื่อ เสียงนั้นสั่นเครือ เขาคิดถึงลูกชายตัวเล็กที่รออยู่ในบ้านหรู ลูกที่ไม่เคยต้องอดไม่เคยต้องเข็นรถในความร้อนแบบนี้ เขาถอดนาฬิกาข้อมือราคาแพงออก วางลงบนมือของเด็กชาย เอาไว้นี่นะ เด็กชายส่ายหัวทันที ผมไม่รับครับมันแพงเกินไป ชายในสูทยิ้มบางๆ มันไม่มีค่าเท่าความกล้าของหนูหรอก เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง แต่ถ้าไม่อยากเก็บไว้ก็เอาไปขายแล้วซื้อนมให้น้องก็ได้ เด็กชายเงียบ แววตาของเขาสั่น เขามองนาฬิกาในมือเห็นเงาสะท้อนของตัวเองที่เปื้อนเหงื่อและฝุ่น แล้วเงยหน้าขึ้นมองชายคนนั้นอีกครั้ง ชายในสูทยืนขึ้นช้าๆ แสงแดดสะท้อนบนใบหน้าของเขา บางทีหนูกับน้องอาจจะเปลี่ยนชีวิตของฉันได้ คำพูดนั้นทำให้เด็กชายขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ชายในสูทหันกลับไปมองรถของตัวเอง แต่เขาไม่ขึ้นทันที เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์บางอย่าง น้ำเสียงที่พูดกับปลายสายเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ฉันอยากตั้งกองทุนสำหรับเด็กเร่ร่อน เริ่มวันนี้เลย เขาวางสาย หันกลับมายิ้มให้ก้าวและขิม แววตาเปล่งประกายเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันยาว ลมพัดอีกครั้ง เศษกระดาษปลิววนอยู่รอบเท้าของทั้งสามคน และในความเงียบนั้นเสียงหัวใจของเด็กชายยังคงเต้นแรง แต่ครั้งนี้มันไม่ได้เต้นเพราะความกลัวอีกต่อไป ก้าวยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมือเล็กๆยังกำคันรถไว้แน่น หัวใจของเขาเต้นแรงในอกเหมือนมีเสียงกลองดังในหู เขาไม่รู้ว่าทำไมผู้ชายคนนั้นถึงพูดกับเขาแบบนั้น แต่ความอบอุ่นบางอย่างเริ่มซึมเข้ามาในใจ น้องขิมเงยหน้าขึ้นจากรถขยะ เธอยิ้มเล็กๆ และพูดด้วยเสียงแผ่ว พี่เขาดูเหมือนคุณลุงใจดีเลยนะ ก้าวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มตอบอย่างเหนียมอาย ชายในสูทยืนมองภาพนั้น รอยยิ้มเล็กๆของเด็กทั้งสองเหมือนแสงอาทิตย์ที่ละลายน้ำแข็งในใจเขา เขารู้สึกเหมือนเจอสิ่งที่หายไปจากชีวิตมานาน บางอย่างที่เงินไม่เคยซื้อได้ เขาเดินไปเปิดท้ายรถของตัวเอง หยิบถุงอาหารและน้ำดื่มออกมาหลายขวด หนูกินก่อนเถอะแล้วค่อยไปเก็บของต่อ น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนจนเด็กทั้งสองเงยหน้ามองด้วยความแปลกใจ ก้าวมองขวดน้ำที่เย็นจับมือ ละอองน้ำเกาะรอบขวดจนเห็นเป็นประกาย เขาเปิดฝาอย่างระมัดระวังแล้วยื่นให้น้องก่อน ดื่มสิขิมเดี๋ยวพี่ค่อยกิน ขิมยกขวดขึ้นดื่มน้ำเย็นไหลผ่านลำคอ เธอยิ้มอย่างพอใจก่อนจะยื่นให้พี่ชาย ก้าวรับมาดื่มบ้างรสชาติของน้ำธรรมดากลับหวานที่สุดในชีวิตเขา เพราะมันมาพร้อมกับความปรารถนาดี ชายในสูทนั่งลงข้างๆ มองทั้งสองกินอย่างเงียบๆ เขารู้สึกว่าความหิวความเหนื่อยและความโดดเดี่ยวในใจของตัวเองเริ่มจางลง ความรู้สึกที่เขาไม่เคยมีมานานเริ่มกลับมาอีกครั้ง พี่ชื่ออะไรครับก้าวถามเสียงเบา ฉันชื่อคุณธนูชายในสูทตอบพร้อมรอยยิ้ม ฉันเคยจนมาก่อน เหมือนหนู คำพูดนั้นทำให้ก้าวมองเขาด้วยสายตาใหม่ จริงเหรอครับ ติงสิตอนนั้นฉันไม่มีบ้านต้องเดินเท้าไปขายของทุกวัน คุณธนูหัวเราะเบาๆ แต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้เหมือนหนูนี่แหละ ก้าวก้มมองมือตัวเองที่เปื้อนฝุ่น เขารู้สึกว่าคำพูดนั้นเหมือนเป็นกำลังใจ เสียงลมพัดเบาๆพาเศษใบไม้ปลิวไปรอบข้าง แสงแดดเย็นลงจนท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี คุณธนูล้วงโทรศัพท์ออกมาอีกครั้ง หนูมีที่อยู่ไหมก้าวขิม เด็กชายส่ายหัวไม่มีครับเรานอนแถวสะพานล่าง คำตอบนั้นทำให้ใบหน้าของชายในสูทซีดลง มันอันตรายนะหนูไม่ควรอยู่ตรงนั้นคนเดียว แต่เราไม่มีที่ไปครับ ก้าวตอบอย่างซื่อๆ เขาไม่ได้พูดด้วยความเศร้าแต่พูดด้วยความจริงใจที่ชัดเจน คุณธนูนิ่งไป เขามองถนนรอบตัวรถยังวิ่งผ่านเหมือนโลกไม่เคยหยุด แต่ในหัวของเขากลับหมุนวนด้วยความคิด เขาเคยผ่านความลำบากแต่ไม่เคยเจอภาพที่กระแทกใจเท่านี้ ถ้าฉันหาที่ให้หนูอยู่จะยอมไปไหม ก้าวมองหน้าน้องก่อนจะตอบเบาๆ แล้วน้องผมจะได้ไปโรงเรียนไหมครับ คำถามนั้นเรียบง่ายแต่แทงลึกในใจของผู้ใหญ่ตรงหน้า ได้สิฉันจะให้ขิมไปโรงเรียนและให้หนูได้เรียนด้วย เสียงของคุณธนูหนักแน่น แต่หนูต้องสัญญานะว่าจะไม่ทิ้งความขยันนี้ไป ก้าวก้มศีรษะ ผมสัญญาครับ เสียงของเขาสั่นแต่เต็มไปด้วยศรัทธา ขิมยิ้มออกมาดวงตาเธอส่องแสงราวกับดาวเล็กๆบนฟ้า คุณธนูยื่นมือออกไป ก้าวมองมันอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะวางมือตัวเองลงบนมือใหญ่ของชายคนนั้น สัมผัสนั้นอบอุ่นจนหัวใจสั่นไหว เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามือของผู้ใหญ่คนหนึ่งจะอ่อนโยนได้ขนาดนี้ ชายในสูทยืนขึ้นมองถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น รถคันหรูของเขายังคงจอดอยู่เงียบๆรออยู่ข้างทาง แต่ในตอนนี้รถคันนั้นไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราอีกต่อไป มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ เขาเปิดประตูรถเชิญเด็กทั้งสองขึ้น ก้าวหันกลับไปมองรถขยะที่เข็นมาด้วยมือของตัวเอง ในสายตาของเขามันไม่ใช่แค่กองขยะอีกต่อไป แต่มันคือหลักฐานของความพยายามที่ไม่มีใครอาจลบได้ ลมเย็นพัดอีกครั้ง กระดาษเก่าบางแผ่นปลิวขึ้นสูงก่อนตกลงช้าๆ แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านกระจกหน้ารถ และในความเงียบนั้นเด็กชายแบกน้องเข็นรถขยะกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิด รถคันหรูแล่นช้าๆไปตามถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสียงล้อบดกับพื้นคอนกรีตดังแผ่วในความเงียบ ก้าวนั่งเบาะหลังมือกอดน้องแน่น สายตาเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นโลกที่ดูต่างไปจากทุกวัน แสงไฟจากร้านรวงสองข้างทางสะท้อนบนกระจก กลิ่นหอมของอาหารลอยมาตามลม เสียงหัวเราะของคนที่กำลังกินข้าวอยู่ในร้านดังลอดออกมา ก้าวมองภาพนั้นอย่างเงียบๆหัวใจเขารู้สึกทั้งอบอุ่นและแปลกแยกในเวลาเดียวกัน คิมเอียงหัวพิงไหล่พี่ชาย พี่ เราจะได้กินข้าวอุ่นๆไหม น้ำเสียงของเธอแผ่วแต่เต็มไปด้วยความหวัง ก้าวลูบหัวน้องเบาๆ ได้สิคิมเรากำลังจะไปบ้านใหม่ คุณธนูที่นั่งหน้าเหลือบมองในกระจกหลัง ภาพเด็กสองคนสะท้อนในสายตาเขา เขากลืนน้ำลายพยายามกลั้นความรู้สึกบางอย่างที่เอ่อล้น บ้านฉันไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่หนูจะมีเตียงมีข้าวมีห้องเรียนแน่ๆ ก้าวเงยหน้าขึ้นขอบคุณครับคุณลุง คุณธนูหัวเราะเบาๆ อย่าเรียกลุงเลยเรียกว่าพี่ธนูก็ได้ น้ำเสียงนั้นอบอุ่นจนบรรยากาศในรถเงียบสงบลง คิมยิ้มออกมาอีกครั้งดวงตาเธอเริ่มปิดเพราะความง่วง ไฟจราจรสีแดงหยุดพวกเขาไว้กลางทางแยก เสียงเครื่องยนต์รอบข้างดังระงม คนขับรถจักรยานยนต์ต้องมาที่รถหรูด้วยสายตาอิจฉา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าภายในรถคันนั้นมีเรื่องราวที่ต่างจากภาพภายนอกมากแค่ไหน คุณธนูมองแสงไฟแดงแล้วถอนหายใจยาว เขานึกถึงวัยเด็กของตัวเอง วันที่เขาเดินเท้าเปล่าบนถนนร้อนๆ วันที่เขาเกือบสิ้นหวังและวันที่มีใครสักคนยื่นมือมาให้ ตอนนั้นเขาสาบานว่าจะไม่ลืม แต่เขาก็ลืมจริงๆ จนกระทั่งวันนี้ วันที่เด็กชายในเสื้อขาดขาดเตือนให้เขาจำได้อีกครั้ง ว่าศักดิ์ศรีของคนจนคือสิ่งที่มีค่ากว่าเงินทองทั้งหมด รถเคลื่อนต่อเมื่อไฟเขียวขึ้น คุณธนูเลี้ยวเข้าซอยเงียบๆมีต้นไม้เรียงรายสองข้างทาง ลมเย็นพัดแรงขึ้นจนใบไม้ไหว ก้าวมองออกไปเห็นบ้านหลังใหญ่สีขาวที่ค่อยๆปรากฏตรงหน้า มันดูเหมือนปราสาทสำหรับเขา ประตูเหล็กเปิดช้าๆพร้อมเสียงอัตโนมัติ ข้างในมีสวนเขียวขจีน้ำพุเล็กๆและกลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆ ขิมตาโตพี่ ที่นี่เหรอ ใช่ที่นี่คือบ้านเราแล้ว คุณธนูตอบด้วยรอยยิ้ม ก้าวมองพื้นสะอาดจนสะท้อนเงา เขาไม่กล้าก้าวออกจากรถกลัวจะทำให้มันเปื้อน คุณธนูหันมาพูดเบาๆ ไม่เป็นไรเดินได้เลย บ้านนี้ไม่ห้ามใคร ก้าวก้าวเท้าออกอย่างช้าๆ พื้นเย็นสบายใต้ฝ่าเท้าต่างจากถนนร้อนๆที่เขาเคยเดินทุกวัน เสียงน้ำในบ่อปลาดังเบาๆเหมือนดนตรีในฝัน เขามองรอบๆเหมือนอยู่ในโลกอีกใบ แม่บ้านออกมาต้อนรับเธอตกใจที่เห็นเด็กสองคนในสภาพนั้น แต่คุณธนูเพียงพยักหน้า เตรียมอาบน้ำให้น้องก่อนแล้วเอาเสื้อผ้าเด็กจากห้องเก็บของมาให้ น้ำเสียงของเขาเรียบแต่แฝงด้วยความอ่อนโยน ก้าวช่วยอุ้มน้องไปล้างหน้า น้ำเย็นสัมผัสผิวทำให้เขารู้สึกเหมือนฝุ่นและความเหนื่อยถูกชะออก เขามองเงาตัวเองในกระจก เด็กคนหนึ่งที่ดูต่างไปจากเดิม ในดวงตานั้นมีแสงเล็กๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน หลังอาบน้ำเสร็จขิมยิ้มแก้มป่องในชุดสะอาด เธอหัวเราะเสียงใสเมื่อได้เห็นตัวเองในกระจก พี่ก้าวดูเหมือนคุณชายเลย เสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วห้อง คุณธนูนั่งมองอยู่ห่างๆ หัวใจของเขาอบอุ่นขึ้นทุกขณะ รอยยิ้มของเด็กสองคนเติมเต็มบางอย่างที่ขาดหายไปจากชีวิตเขา บางอย่างที่เงินทองไม่เคยเติมได้เลย ค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว ก้าวนั่งมองออกจากหน้าต่างห้องที่สว่างด้วยแสงไฟ เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ แต่ในใจลึกๆเขารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบของความลำบาก มันคือจุดเริ่มต้นของความรับผิดชอบใหม่ เพราะเขาสัญญาไว้แล้วว่าจะไม่ทิ้งความขยันนี้ไป และตอนนี้เขาต้องทำให้คำสัญญานั้นมีความหมาย เสียงประตูเปิดเบาๆ คุณธนูเดินเข้ามาพร้อมกล่องเล็กๆ นี่สำหรับหนูก้าวเขาวางไว้บนโต๊ะ ก้าวเปิดออกเห็นสมุดกับดินสอชุดใหม่ ฉันอยากให้หนูเริ่มเรียนพรุ่งนี้ น้ำเสียงของคุณธนูนิ่งแต่แฝงด้วยความหวัง ก้าวมองสมุดเล่มนั้นพลันน้ำตาคลอ เขาไม่รู้ว่าควรจะยิ้มหรือร้องไห้ดี เขาเงยหน้ามองคุณธนู ผมจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดครับ คำพูดนั้นออกมาช้าๆแต่ชัดเจน คุณธนูพยักหน้าก่อนจะยิ้มบางๆ พี่เชื่อในหนูนะก้าว นอกหน้าต่างลมกลางคืนพัดเบาๆ กลิ่นดอกมะลิอบอวลในอากาศ ดาวระยิบระยับเหนือหลังคา และในค่ำคืนที่เงียบงันเด็กชายที่เคยเข็นรถขยะกำลังหลับตาพร้อมความฝันครั้งแรกในชีวิตของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านสีครีม เสียงนกร้องอยู่ที่ริมหน้าต่างปลุกก้าวให้ตื่นจากความฝัน เขาขยับตัวช้าๆมองรอบห้องที่ไม่คุ้นตา ทุกอย่างดูใหม่สะอาดและอบอุ่นจนหัวใจเต้นแรง น้องขิมยังคงหลับอยู่บนเตียงเล็กข้างๆ ใบหน้าเธอดูสงบเหมือนเด็กที่ไม่เคยต้องกังวลอะไร ก้าวมองแล้วเผลอยิ้มเขายกผ้าห่มขึ้นคลุมให้น้องเบาๆ จากนั้นเดินไปล้างหน้าน้ำเย็นจากก๊อกสะอาดจนรู้สึกสดชื่น เขามองเงาในกระจกอีกครั้ง เด็กชายในกระจกคนนี้ต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง ผมที่สะอาดเสื้อที่พอดีตัวและดวงตาที่มีประกาย มันทำให้เขาแทบไม่เชื่อตัวเอง เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ แม่บ้านยื่นหน้าเข้ามาคุณธนูให้เรียกไปกินข้าวค่ะ ก้าวพยักหน้าเบาๆแล้วปลุกน้อง ขิมตื่นเถอะเราจะได้กินข้าวกับพี่ธนู ขิมลืมตาอย่างงัวเงียแต่พอได้ยินคำว่าข้าวก็รีบลุกขึ้นทันที จริงเหรอพี่ มีข้าวกินเหรอ เธอยิ้มกว้างจนเห็นฟันน้ำนมขาวๆ ก้าวหัวเราะมีสิวันนี้เรากินข้าวในบ้านไม่ใช่ข้างถนนแล้วนะ เมื่อเดินลงมาที่ห้องอาหาร กลิ่นหอมของข้าวต้มร้อนๆและไข่ต้มลอยอบอวน โต๊ะยาวสีขาวตั้งอยู่กลางห้องสะอาดจนเห็นเงาสะท้อน คุณธนูนั่งอยู่ที่ปลายโต๊ะยิ้มต้อนรับอย่างอบอุ่น เชิญเลยหนูทั้งสองกินให้อิ่มนะ เสียงของเขาอ่อนโยนเหมือนพ่อที่พูดกับลูก ก้าวก้มศีรษะขอบคุณครับ มือของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อจับช้อนเพราะไม่คุ้นกับโต๊ะอาหารที่หรูหราแบบนี้ ขิมนั่งกินอย่างระมัดระวังแต่เมื่อได้ลิ้มรสคำแรก เธอก็ยิ้มกว้างอร่อยมากเลยค่ะ คุณธนูหัวเราะเบาๆดีแล้วหนูกินเยอะๆจะได้แข็งแรง ระหว่างกินก้าวมองรอบบ้านด้วยความสงสัย ทุกมุมเต็มไปด้วยรูปภาพของครอบครัว เขาเห็นรูปเด็กชายในกรอบไม้สวมชุดนักเรียน รอยยิ้มสดใสของเด็กในรูปทำให้หัวใจเขาอบอุ่น นั่นลูกชายพี่ครับคุณธนูพูดขึ้นเบาๆ เขาไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่ปีที่แล้ว ก้าวพยักหน้าเขาดูใจดีครับ คุณธนูนิ่งไปครู่หนึ่ง เขาเคยเหมือนหนูตอนเด็กๆ แต่พี่อาจให้ทุกอย่างมากเกินไปจนลืมสอนให้รู้คุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้ำเสียงนั้นเศร้าแผ่วเหมือนคนที่เสียบางอย่างในใจ ก้าวไม่รู้จะพูดอะไรดีเขาเพียงแต่อมยิ้มและพูดเบาๆ แต่ผมว่าพี่ธนูใจดีมากเลยครับ คำพูดสั้นๆนั้นทำให้ชายผู้มั่งคั่งยิ้มออกมาอย่างจริงใจ หลังอาหารคุณธนูเดินพาเด็กทั้งสองไปยังห้องเล็กข้างสวน ภายในมีโต๊ะหนังสือสมุดดินสอและกระดานไว้บอร์ด ที่นี่จะเป็นห้องเรียนของหนูก้าวและขิมก่อนเข้าโรงเรียนจริง ก้าวมองรอบๆด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น หนูเคยอยากเรียนหนังสือไหม เคยครับแต่ไม่มีเวลาไม่มีเงินด้วย งั้นตั้งแต่วันนี้หนูจะได้เริ่มแล้ว คุณธนูพูดด้วยรอยยิ้มครูจะมาสอนให้ทุกวัน เสียงนกจากสวนดังเป็นจังหวะเบาๆ แสงแดดลอดผ่านใบไม้ตกลงบนโต๊ะเรียน ก้าวมองสมุดบนโต๊ะแล้วเปิดหน้าแรกเขียนชื่อตัวเองลงด้วยลายมือสั่นๆ ก้าวตัวอักษรเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย คุณธนูมองอยู่ห่างๆ เขารู้สึกเหมือนได้เห็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ ไม่ใช่เพราะเด็กคนนี้ได้รับความช่วยเหลือ แต่เพราะเด็กคนนี้ไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตตั้งแต่แรก หลายวันผ่านไป บ้านที่เคยเงียบเหงาเริ่มมีเสียงหัวเราะเสียงวิ่งเสียงเพลงเด็กดังขึ้นทุกวัน ขิมชอบวาดรูปต้นไม้ส่วนก้าวชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับเครื่องจักร เขามักถามคุณธนูเกี่ยวกับของเก่าในบ้านด้วยความสนใจ พี่ธนูเครื่องนี้ทำอะไรเหรอครับ อันนั้นเป็นเครื่องพิมพ์ดีดเก่าพี่เคยใช้ตอนเริ่มทำงานใหม่ๆ ก้าวมองมันด้วยความตื่นตา มันดูเหมือนมีเสียงดนตรีในตัวเลยครับ คุณธนูหัวเราะ ถ้าหนูอยากรู้เดี๋ยวพี่สอนให้ใช้ จากนั้นเขานั่งข้างเด็กชายค่อยๆ สอนกดตัวอักษรทีละปุ่ม เสียงกึกกึกกึกดังทั่วห้อง ก้าวหัวเราะอย่างมีความสุขเสียงนั้นใสจนคนฟังยิ้มตาม วันแล้ววันเล่าผ่านไปอย่างช้าๆ คุณธนูเริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่คนให้ที่พักพิงอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นครอบครัวของเด็กสองคนนี้โดยไม่รู้ตัว และในคืนหนึ่งเมื่อเขากลับจากทำงานเขาเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ก้าวนั่งอยู่ที่ระเบียงมองขึ้นฟ้า ในมือเขาถือสมุดเล่มเก่าๆที่คุณธนูเคยให้ แต่สิ่งที่ทำให้ชายผู้มั่งคั่งนิ่งค้าง คือบันทึกหน้าแรกที่ก้าวเขียนไว้ด้วยลายมือเล็กๆว่า ผมอยากโตขึ้นเป็นคนเหมือนพี่ธนู คุณธนูยืนนิ่งอยู่นานน้ำตาเอ่อคลอในดวงตา เสียงลมพัดใบไม้กระทบกันดังเบาๆเหมือนเสียงหัวใจที่เต้นช้า เขาเดินเข้าไปใกล้แล้ววางมือบนหัวเด็กชายเบาๆ หนูไม่ต้องเป็นเหมือนพี่หรอกก้าว แค่เป็นตัวเองให้ดีที่สุดก็พอ ก้าวเงยหน้ามองแววตาเขาเปล่งประกาย แต่ผมอยากช่วยคนเหมือนพี่ครับ คุณธนูยิ้มงั้นเริ่มจากช่วยคนรอบตัวก่อนนะคนที่ยังไม่มีโอกาสเหมือนหนูเมื่อก่อน เด็กชายพยักหน้าอย่างมั่นคง และในคืนนั้นใต้แสงดาว เสียงของความหวังเริ่มก้องกังวานอยู่ในบ้านหลังเดิมที่เคยเงียบเหงา ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ไม่ใช่เสียงเงินไหลเข้า แต่เป็นเสียงของหัวใจเล็กๆ ที่เริ่มเต้นด้วยความฝันใหม่อีกครั้ง รุ่งเช้าวันต่อมาอากาศเย็นสบายลมพัดกลิ่นดอกลีลาวดีจากสวนหลังบ้าน แสงแดดลอดผ่านต้นไม้ทาบเงายาวลงบนพื้นหิน ก้าวนั่งอยู่ที่โต๊ะเรียนในห้องเล็กๆ ใกล้หน้าต่าง สมุดบันทึกเปิดอยู่ตรงหน้าดินสอในมือพร้อมจดทุกคำจากครู ครูหญิงใจดีมาสอนทุกเช้า เธอสอนทั้งคณิตศาสตร์ภาษาไทยและการเขียนเรียงความ ก้าวนั่งตั้งใจจดอย่างไม่ละสายตา ในขณะที่ขิมนั่งข้างๆวาดรูปดอกไม้ลงในกระดาษสี คุณธนูยืนดูอยู่จากประตูเขามองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มอบอุ่น เสียงหัวเราะของเด็กทั้งสองก้องไปทั่วห้อง มันเป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินในบ้านนี้มานาน บ้านที่เคยเงียบเหงากลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้ง เมื่อครูออกไปพักก้าวเดินไปหาคุณธนู พี่ธนูครับผมอยากถามอะไรหน่อย คุณธนูยิ้มว่ามาสิหนูอยากรู้อะไร ผมอยากรู้ว่า ถ้าโตขึ้นผมจะช่วยเด็กคนอื่นๆ ได้ยังไงครับ คุณธนูนิ่งไปชั่วครู่ เริ่มจากเข้าใจเขาก่อนเข้าใจความหิวความเหนื่อยความเจ็บที่เขาเจอ น้ำเสียงของเขานุ่มลึก เพราะถ้าเราเข้าใจความลำบากเราจะไม่เหยียบหัวใครเมื่อเรายืนสูงกว่าเขา ก้าวพยักหน้าเขาก้มลงเขียนประโยคในสมุด อย่าลืมตอนที่เคยไม่มี คุณธนูมองเห็นประโยคนั้นแล้วหัวใจเขาก็สั่นไหว เพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเคยลืมไปนาน ตอนบ่ายท้องฟ้าเริ่มครึ้ม เสียงฟ้าร้องดังมาจากไกลๆลมแรงขึ้น แม่บ้านรีบเก็บผ้าที่ตากไว้ในสวนขณะที่เด็กทั้งสองยืนดูฝนเม็ดแรกตกลงมา ขิมหัวเราะพี่ฝนตกแล้ว ก้าวหัวเราะตามเขาวิ่งออกไปยืนกลางสายฝน หยดน้ำเย็นไหลผ่านเส้นผมลงสู่แก้ม เขายื่นมือน้อยๆออกมารับฝนเหมือนอยากจับความเย็นนั้นไว้ เสียงหัวเราะของเขาใสจนดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง คุณธนูมองจากระเบียง หัวใจเขาเต้นแรงเมื่อเห็นเด็กทั้งสองเล่นน้ำฝนอย่างไร้ความกลัว ภาพนั้นทำให้เขาย้อนกลับไปในวัยเด็กของตัวเอง วันที่เขาเคยวิ่งกลางสายฝนโดยไม่มีหลังคาให้หลบ เขาเดินลงไปช้าๆ เปียกไปกับฝนโดยไม่สนใจเสื้อสูทราคาแพงที่กำลังชุ่มน้ำ หนูจะไม่เป็นหวัดเหรอเขาตะโกนถามด้วยเสียงหัวเราะ ก้าวหันมาตอบไม่เป็นไรครับ ฝนเย็นแต่รู้สึกดีมากเลย คุณธนูยืนหัวเราะ รอยยิ้มของเขาในตอนนั้นบริสุทธิ์เหมือนเด็กคนหนึ่ง เขามองเด็กสองคนเต้นรำในสายฝน หยดน้ำกระเด็นไปทั่วแต่ไม่มีใครสนใจเลยสักนิด หลังฝนซา ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนดวงอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า ทั้งสามคนเดินกลับเข้าบ้านพร้อมเสียงหัวเราะ ขิมจามเบาๆคุณธนูรีบหยิบผ้าขนหนูมาเช็ดให้ ไปอาบน้ำอุ่นก่อนนะเดี๋ยวจะป่วย น้ำเสียงนั้นอบอุ่นราวกับพ่อพูดกับลูก ก้าวช่วยพาน้องขึ้นไปข้างบนก่อนจะหันมามองชายตรงหน้า พี่ธนูครับ ถ้าผมกับน้องไม่เจอพี่วันนั้นเราคงไม่รอด คุณธนูนิ่ง แววตาเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อน ไม่ใช่แค่หนูที่รอดก้าว แต่พี่เองก็รอดด้วย คำพูดนั้นทำให้เด็กชายขมวดคิ้วพี่หมายถึงอะไรครับ พี่รอดจากการใช้ชีวิตที่ไม่มีความหมาย คุณธนูพูดช้าๆ พี่เคยคิดว่าการมีเงินคือความสำเร็จแต่พอเจอหนูพี่รู้เลยว่า การได้ช่วยใครสักคนมันคือชีวิตจริงๆ ก้าวมองหน้าเขานิ่ง หัวใจของเด็กชายเต้นแรงอีกครั้งเหมือนเข้าใจความหมายบางอย่าง เขายกมือเล็กๆขึ้นจับมือของชายตรงหน้าแน่น งั้นผมจะช่วยคนให้ได้เหมือนพี่ครับ คืนนั้นลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่าง เสียงจิ้งหรีดร้องในสวนหลังบ้าน ขิมหลับไปแล้วส่วนก้าวนั่งเขียนในสมุดต่อ เขาเขียนข้อความสั้นๆ ด้วยตัวหนังสือไม่เรียบ วันนี้ฝนตกพี่ธนูยิ้มผมก็ยิ้มด้วย ผมอยากให้พรุ่งนี้มีคนยิ้มได้มากขึ้น วันต่อมาคุณธนูอ่านสมุดเล่มนั้นโดยบังเอิญ เขาหยุดที่หน้านั้นแล้วน้ำตาก็เอ่อในตาอีกครั้ง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าในตอนเช้า สีทองของอาทิตย์แรกของวันใหม่ส่องเข้ามาเต็มห้อง ในหัวของเขาเริ่มมีความคิด ถ้าเด็กคนหนึ่งที่เคยไม่มีอะไรเลยยังคิดอยากทำให้คนอื่นยิ้มได้ แล้วคนอย่างฉัน จะมัวอยู่เฉยได้ยังไง เย็นวันนั้นเขาเรียกก้าวมาคุยที่ห้องทำงาน บนโต๊ะมีกล่องเอกสารวางอยู่ นี่คือแผนงานกองทุนที่พี่จะตั้งขึ้นอย่างจริงจัง เขาพูดเสียงหนักแน่น ชื่อกองทุนคือก้าวและขิม เพื่อเด็กยากไร้ที่อยากเรียนแต่ไม่มีโอกาส ก้าวนิ่งไปเขามองคุณธนูด้วยดวงตาเบิกกว้าง จริงเหรอครับพี่ธนูจะทำจริงๆเหรอ แน่นอนพี่ไม่พูดเล่นพี่อยากให้หนูเป็นคนช่วยพี่คิดด้วย เด็กชายกำมือแน่นรอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้า หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาไม่เคยรู้เลยว่าความลำบากของตัวเองในวันนั้น จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งใหญ่โตขนาดนี้ คุณธนูยื่นมือออกมา เราจะเปลี่ยนชีวิตเด็กหลายคนไปด้วยกันนะก้าว เด็กชายยื่นมือจับกลับแน่น ครับพี่ธนู ผมสัญญา และในค่ำคืนนั้นเสียงพัดลมแผ่วเบา กลิ่นฝนที่ยังไม่จางทำให้อากาศเย็นชื้น ใต้หลังคาหลังเดียวกันเด็กชายผู้เคยเข็นรถขยะกำลังเริ่มต้นกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครอีกหลายพันคนโดยไม่รู้ตัว หลายปีผ่านไป ภาพเด็กชายเข็นรถขยะในวันนั้นกลายเป็นเพียงภาพในความทรงจำ แต่เรื่องราวของเขากลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งเมือง มูลนิธิเก้าและขิมเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โรงเรียนเล็กๆ ถูกสร้างขึ้นกลางชุมชนยากจน เสียงหัวเราะของเด็กๆ ดังก้องทุกเช้า กล่องข้าวที่เคยว่างเปล่าวันนี้เต็มไปด้วยอาหารอุ่นๆ ก้าวในวัยหนุ่มยืนอยู่หน้าอาคารเรียน ชุดเชิ้ตสีขาวของเขามีรอยเปื้อนดินเล็กน้อยจากการช่วยเด็กปลูกต้นไม้ รอยยิ้มของเขาอบอุ่นเหมือนแสงแดดยามสาย ขิมยืนข้างๆถือสมุดจดรายชื่อเด็กที่ได้รับทุน พี่ธนูคงดีใจนะถ้าได้เห็นวันนี้ ขิมพูดเบาๆพร้อมมองไปยังท้องฟ้า ก้าวยิ้มเขาเห็นแน่เขาอยู่ในทุกสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ในสนาม กลิ่นดินหลังฝนโชยมาแต่จมูก เด็กๆวิ่งไล่กันด้วยเสียงหัวเราะกังวาน แสงแดดกระทบหยดน้ำที่ปลิวอยู่กลางอากาศส่องประกายเหมือนเพชร ก้าวเงยหน้ามองท้องฟ้าอีกครั้ง ความทรงจำวันหนึ่งย้อนกลับมาในใจ วันนั้น วันที่เขาแบกน้องสาวไว้บนรถขยะ วันที่ชายคนหนึ่งคุกเข่ากลางถนน เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก หัวใจเต้นเป็นจังหวะของชีวิตที่มีคุณค่า ขอบคุณนะครับ พี่ธนูเขากระซิบเบาๆ เสียงระฆังโรงเรียนดังขึ้นเด็กๆวิ่งกลับเข้าห้องเรียน แสงอาทิตย์เริ่มอ่อนลงกลางสนามยังคงเหลือเงาของชายหนุ่มผู้หนึ่ง เด็กชายที่เคยไม่มีอะไรเลย บัดนี้กลายเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง และในลมหายใจของทุกเช้าที่เริ่มต้นใหม่ เรื่องราวของเด็กชายแบกน้องเข็นรถขยะหาเลี้ยงชีพ ยังคงถูกเล่าต่อ เพื่อเตือนใจว่าศักดิ์ศรีและความเมตตา สามารถเปลี่ยนโลกได้เสมอ